ใช่ไข่ไหม
มาหา จะมาบอกข่าวร้าย
อ๋อ จะมาบอกข่าวร้ายเหรอ ไอ้ไข่เนี่ยมาหาผมที่บ้านนะ จะมาบอกข่าวร้ายนะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะพี่ๆ ฮะ ลุงยักษ์เสียแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับ ผมเนี่ยก็จะมาอัปเดตบ้านนะครับ ที่ผมเนี่ยได้สร้างไว้นะ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้สร้างแค่คนเดียวนะ พี่ตั๊กเนี่ยมาช่วยผมด้วยนะครับ นะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็กำลังจะสับฝ้ากันเลยนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับผม นี่เลยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยเริ่มทำโครงแล้วก็เริ่มตีฝ้ากันแล้วนะครับพี่ๆ นะ เริ่มสับกันแล้วนะครับ นะ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็น่าจะเสร็จนะครับทุกคน นะ ผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนนะครับผม นะ ก็ต้องบอกพี่ FC นะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ นะ อากาศเนี่ยร้อนมาก ฮะ เบิ้มแหละนะครับ พี่ตั๊กเนี่ยก็มาช่วยผมเนี่ยสับด้วยนะครับ นะ ก็โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากนะ ก็มาอัปเดตบ้านนะครับผม นะ นี่ดูทุกคน ผมก็สับฝ้าจนมือแตกเลยนะครับ นะ ก็โอเคทุกคน ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม แล้วก็หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าบ้านเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับผม ไป นี่นะครับทุกคน ก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ย
ครับผม
กำลังสับฝ้านะทุกคน นี่เลย เนี่ยเราก็สับกันได้เยอะแล้วนะครับ นี่อากาศร้อนเกินเราต้องไปสับข้างในนู่นด้วยนะครับ เป็นไงพี่ตั๊กร้อนไหม
ร้อนมาก ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้ว เริ่มเย็นลงแล้ว
ใช่ จริงๆแล้วทำไม่ได้นะ ทำแทบไม่ได้เลยนะ
ร้อน
เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ก็อาจจะมีเสียงสับไม้รบกวนก็ต้องขออภัยพี่ FC กันด้วยนะครับ นี่เลยทุกคน สังกะสีนะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างนะครับ นะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน นี่หลังเนี่ยก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นะ สร้างอยู่กับน้องหญิงนะครับ อยู่กันสามคนนะพี่ๆนะ นี่นะครับ ก็เราทำกันสองคนนะ ผมทำกับพี่ตั๊กนะครับ พี่ๆ FC เนี่ยอาจจะสงสัยนะว่าทำไมพี่ตั๊กเนี่ยไม่ลงคลิปเลย เพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ยทำงานข้างนอกนะครับ นะ นี่ก็ช่วงเย็นแล้วนะทุกคน อากาศร้อนเกินเนี่ยเราก็ทำไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องรอไม้มาอีกนะพี่ๆ แล้วก็เราจะขึ้นหลังคานะ หลังคาเนี่ยเราใช้เป็นสังกะสีนะครับ ก็ทำแบบบ้านๆทั่วไปเลยนะ
อาจจะไม่มันก็ดูแบบรกๆนิดนึงเพราะมันยังไม่ตัดไม้กิ่ง
ใช่รอเสร็จนะทุกคนว่าจะสวยแค่ไหนนะครับก็อาจจะไม่สวยหรอก
มันก็พออย่างเงี้ยมันดูอาจจะยังไม่เห็นรูปร่างเพราะว่าไม้มันยืดออกมาอะไรมามันก็เลยแบบ
ใช่แต่ว่าเราทำยังไม่เสร็จนะ
จะดู อาจจะดูรกตานิดนึงนะเพราะเรายังไม่ได้ตัดยังไม่
เราต้องขยี้ก่อนนะถึงจะไม่ <laughs> ยอกนะครับพี่ FC นี่นะครับ
ไม่ได้ยินดีวิธีเลยมาพี่เนี่ย
ก็ พวกไม้เนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะ เพราะว่าเราวางไว้แบบนี้เนี่ย เด็กเนี่ยอาจจะมาเล่นแล้วก็อาจจะบาดมือได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกไว้ตรงนี้นะ ส่วนน้องหญิงเนี่ยก็ทำกับข้าวอยู่ข้างในบ้านนะครับ ก็น้องหญิงก็ยังไม่ว่างนะยังไม่ว่างมาช่วยผมนะครับ ก็ทำกับข้าวอยู่นะครับตอนนี้ ทำกับข้าวหรือเช้า นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จทุกคนผมอยากจะให้เห็นแบบตอนเสร็จเลยอะ เนี่ยที่นั่งเล่นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน้องหญิงบอกว่าจะ ปลูกดอกไม้ด้วยนะครับตรงนี้นะ นี่หน้าบ้านของเรา นะครับก็ เราออกมาเนี่ยผม ตื่นขึ้นมาก็เราจะเจอแต่นี่ วิวภูเขานะครับ นะทุกคนดูแสงพระอาทิตย์ตก
น้ำหมักมีน้ำหมัก
แล้วก็ผมก็จะอู้งานหน่อยหนึ่งนะให้พี่ตั๊กทำคนเดียวนะครับ
ใกล้เลิกงานแล้วครับใกล้เลิกงานแล้ว
<laughs> อันนี้ก็5 โมงแล้วนะทุกคนอากาศเนี่ยจะเริ่มเย็น นะครับ นี่เราสับเยอะเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นอีก นู่น ก็วันนี้อากาศร้อนนะครับกลางวันเนี่ยตรงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะพี่ๆนี่ผมก็ยังไม่มีเวลากวาดเลยนะครับตรงนี้นะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปช่วยพี่ตั๊กเนี่ยสับฝ้านะครับ นะจะได้เสร็จไวๆนะครับ ก็ต้องทำในนี้ให้เสร็จนะพี่ตั๊กถึงจะกลับบ้านได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะช่วยพี่ตั๊กสับฝ้าอันนี้ผมก็ กำลังสับฝ้าเหมือนกันนะ นี่แต่ว่า
สรุปอย่างที่ว่าพูดเจ้าเลยเหมือนต้องอยู่มือเมื่อพีคนนี้เลย
นี่แต่ว่าเราสับฝ้าเนี่ยยังไม่เสร็จใช่ไหมพี่ตั๊ก
ใช่ครับก็เดี๋ยวไอ้พวกนี้เราสับเสร็จเดี๋ยวเราจะ เอามีดน่ะรอไอ้นี่ออกครับไอ้มันเขาเรียกอะไรตามันเหรอ
ตามัน
คล้ายๆตามันรอออกแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ
ส่วนอันนี้คือยายนะครับทุกคนอันนี้ตา
เดี๋ยวเราจะทาน้ำยากันปลวกไว้นะพี่เพราะไม่
<laughs> ใช่การปวก
งั้นอยู่ได้ไม่กี่เดือนพี่ปลวกขึ้นแน่นอนครับผม
ใช่เลย
อย่างบ้านผมที่ทำเนี่ยผมก็ทานะแต่ว่าทาไม่เยอะมันก็เลยปลวกก็เริ่มขึ้นแล้ว
เราต้องทาหนาๆหน่อยไม่ใช่ปวกทุกคนเขาเรียกว่า
ไม่ใช่ปลวกพี่มอด
มอด
มอดพี่ถือว่าเป็นมอดครับผมมอดเจาะไม้มอดกินไม้
ใช่เราต้องทายาก่อนนะ
ทาแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ กางเอาไว้แบไว้เงี้ย
แต่ปวกไม่น่ากินนะพี่ตัก
ปลวกไม่กินครับผมมันติด
แต่ว่ามอดอ่ะกิน
มอดกินเยอะมากก็ทาเสร็จก็จะแบแล้วก็ตากแดดไว้ก่อน เพราะยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำไม้ก็ยังมาไม่ครบด้วย
ใช่ ของยังมาไม่ครบนะเราก็ทำเท่าที่มีนะครับพี่ๆทำเท่าที่ GO นะครับ เราต้องตัดไปเยอะเลยนี่เราก็สับสับสับแล้วก็ต้องตากแห้งแล้วก็ทายาใช่ไหมพี่ตัก
ใช่
เป็นยาไอ้พวก กันมอด
ใช่ จริงๆถ้าเราไม่เสียเรื่องสังกะสีอะไรเราจะเสียไม่เยอะนะ
ใช่
นี่ก็หลายหลายอย่างอาจจะหมดเยอะก็ต้องสังกะสีนั่นแหละ
ใช่ ก็เราทำเท่าที่งบเราไหวนะ
ครับผม นี่ก็
จริงๆที่แรกก็กะยังไม่ทำหรอกแต่ว่าน้องหญิงเนี่ยอยากออกมาแบบ เป็นบ้านของตัวเองไง
ใช่ นั่นแหละเบอร์ช่องอยู่เลย
จะเอาอะไรกับคนจอด แต่ผมก็จะช่วยพี่ตั๊กสับ
งบมีแค่นี้คนแบบทำบ้านไม้ก่อนนะ เรามีตังค์เยอะค่อยทำบ้านปูนต่อ
แต่ว่าน้องหญิงอ่ะบอกว่าชอบบ้านแบบบ้านไม้นะครับ
บ้านไม้
ว่าจีโอเอ
เย็นๆ ใช่เราไม่ให้ผลของมันนะ
เพราะอยู่บ้านไม้ผมว่าก็สบายพี่ตั๊ก
สบายครับผม
ใช่
แล้วจีโอนนะไม่อ้อมอ้อม
อยู่แบบบ้านๆนะทุกคน
เลยได้
ฮะ
มาค่ะ คือแบบ
โอ้สับยากนะถ้าสำหรับคนไม่เป็นเนี่ยเราต้องฝึกทีแรกผมก็ทำไม่เป็นหรอกผมก็ต้องฝึกครับทุกคน
มือพองนะ
บางทีเราทำกันแรกๆกับมือจะพองมือจะแตกนะครับทางที่ดีนะทุกคน ก็คือเราต้องใส่ถุงมือ
ถามว่ายาง อ๋อ
เราต้องใส่ถุงมือนะครับ
ไม่ดูเนี่ย
ป้องกันแบบมือแตก
ไม่ดูเนี่ยมันแบบพอง
เฮ้ย
มันรู้นะ
นี่ แต่ก็สับค่อนข้างที่จะง่ายนะถ้าคนเป็นนะครับ แต่ผมไม่เป็นหรอกมั่วเอานะทุกคน อันนี้เราสองคนก็ทำกันสองคนอ่ะ มั่วบ้าง ผิดๆถูกบ้างนะครับ
กรรมกรไม่อยู่อะไรนะวิศวะไม่อยู่นะ
วิศวะไม่อยู่นะกรรมกรเลยทำ
วิศวกรไม่อยู่ต้องวิศวะกะเอา
ต้อง
ทำมั่ว
ใช่เราต้องมั่วเอาแต่ก็ ทำได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ เราก็ใช้มือทำนะ ก็คุยเล่นๆกันไปนะทุกคน เราใช้ก็ต้องระวังมีดนะเพราะมีดเนี่ย ค่อนข้างที่จะคมเลยนะ
น้ำพริก
อ๋อ เห็นชื่อเลย
โอ้ เชลบุยอยู่เลย
กลางวันนี้แบบร้อนมากเลยนะพี่ตั๊ก
โคตรร้อน
ร้อนจริงแบบ
ต้อง
ร้อนไม่
หนีเข้าไปสับฟ้าในใต้ต้นไม้
เออ
งั้นไม่ไหวสู้แดดไม่ไหว ไอ้จริงๆเราควรจะขึ้นหลังคาก่อนนะแต่ว่าไม้มันยังมาไม่ครบ
ใช่เพราะว่าถ้าเราขึ้นหลังคาก่อนนะมันจะล่ม
มันจะล่มเลยเย็นแล้ว
อืม
มันบังแดดแล้วนะแต่ทีนี้ไม้มาไม่ครบเลยแหละ
โอ้นี่ทำกับข้าวหอมมาก หอมแบบเป็นช่วงๆเลยพี่ตั๊ก <laughs> ใช่ไหม หอมมากเลยนะ หอมไหมพี่ตั๊ก
โอ้ครับผม
หอมนะหอมแบบหอมจัดเลย พวกตานี่ก็ต้องตัดออกด้วยนะ
ใช่
แต่ว่าเราตัดทีหลังเราต้องทายาอีก
เอาทีหลังก่อน
อันนี้รวมนี้นะต้องแยกทีละก้อนนะพี่ตั๊ก
ไม่แต่เรารู้อยู่ขนาดไม่เท่ากันนะ
ในการสับเนี่ยก็ต้องสับแบบนี้นะทุกคน เราสับเนี่ยเราต้อง พลิกไปพลิกมาใช่ไหมพี่ตั๊ก
ก็ต้องดูช่องด้วย
ใช่บางทีเราสับแบบเละเกินก็แตกอาได้เลยนะ
ใช่ นี่ไม้สับยากนี่ไม้หนามากเลย
ใช่ไม้มันหนามากนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ช่วยพี่ตั๊กเนี่ยสับ นะครับรีบทำนะเพราะว่าเริ่มเย็นเราด้วย นะครับผม
เอ้ยขึ้นมาเป็นไทยนะ
ฮะ
เป็นไทยนะ
เดี๋ยวพี่ตั๊กเนี่ยจะต้องกลับไปทำกับข้าวอีกนะ ใช่ไหมพี่ตั๊ก
ไปดูวัวครับ
ใช่ต้องไปปล่อยวัวอีกนะ
ใช่ ดูวัว
โอ้น้องหญิงทำกับข้าวหอมมาก พี่ตั๊กได้กลิ่นไหม
ไม่กินครับเหมือนปลาทอดเลยนะ
ปลาทอดปลาแห้งทอดนะครับ นะก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา มารีบทำกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับพี่ๆ ผมไม่รู้นะว่าใครมาที่บ้านผมนะครับ ผมนี่คือยาวเหยียดนะครับ ใส่โจงกระเบนนะครับพี่ๆ ไม่รู้ว่าคือใครนะ ก็เดี๋ยวผมต้องดูนะว่าเขาคือใครนะครับ แต่ว่าพี่ตั๊กเนี่ยกลับไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย 6 โมงเย็นแล้วด้วยนะครับ นะ ผมดูแล้วเหมือนไอ้ไข่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมคิดว่าจะไปเรียกมานั่งคุยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือใครนะ ถ้าเป็นไอ้ไข่นะผมดีใจมากนะ เพราะว่าไอ้ไข่เนี่ยไม่ได้มาเนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรจะมาบอกผมหรือเปล่านะครับ นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเรียกไข่เนี่ยเข้ามาคุยนะ ไม่รู้ว่าใช่ไข่หรือเปล่า แต่ว่าใส่โจงกระเบนเหมือนไอ้ไข่มากนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมของไอ้ไข่เนี่ยจะยาวขึ้นนะครับ นะ ใช่ไข่ไหม อ๋อ ทุกคน ไอ้ไข่นะครับพี่ เดี๋ยวผมจะไปเรียกไอ้ไข่เข้ามานั่งคุยนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ ใช่ไข่ไหม โห ไม่เจอตั้งนาน ไข่ แล้วมานี่ได้ไงอ่ะ
มาหา จะมาบอกข่าวร้าย
อ๋อ จะมาบอกข่าวร้ายเหรอ ทุกคนก็คือแบบ ไอ้ไข่เนี่ยมาหาผมที่บ้านนะ จะมาบอกข่าวร้ายนะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะพี่ๆ จะมาบอกข่าวร้ายใช่ไหม เอ้า แล้วร้องทำไมไข่ เฮ้ย ทุกคน เจ้าไข่ร้องไห้อะ งั้นไข่ เดี๋ยวเข้ามาคุยกันข้างในนี้ดีกว่า มาซะเย็นเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปนั่งคุยกับไอ้ไข่ข้างในนะครับ ตรงเปลนะพี่ๆ เออ แล้วมาได้ไงทุกคน ก็คือผมไม่ได้เจอเจ้าไข่เนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับ เอ้า ได้ข่าวว่าไปอยู่กับไอ้ไข่แล้ว ไปอยู่กับลุงยักษ์แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วลุงยักษ์อะไม่มาด้วยเหรอ
เดี๋ยวข้าจะบอกเอง
ได้ ไปนั่งตรงเปลก่อน ก็ตรงนี้จะรกหน่อยนะ เพราะว่าพี่ทำบ้านอยู่ นั่งตรงเปลเลยไข่ โอ้ ทุกคน ขออภัยนะครับ เพราะว่ารกหน่อยนะครับ วันนี้ที่มาหาพี่นี่มีอะไรหรือเปล่า ข่าวร้ายอะไรอ่ะ ฮะ ลุงยักษ์เสียแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่โกหก ไม่โกหกพี่ใช่ไหม เหมือนมีสติ อะไรนะ
ลุงยักษ์เสียแล้ว
ไม่ได้โกหกพี่ใช่ไหม
ไม่ได้โกหกหรอก
มันรู้ไม่เจอหรอ เรามาว่าเหนื่อยอ่ะ พี่ FC ไอ้เจ้าไข่เนี่ยมาบอกข่าวร้ายนะบอกว่าลุงยักษ์เนี่ย เสียชีวิตแล้วนะครับ เฮ้ย ทุกคนใจผมหายเลย ไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่โกหก
เราที่มาวันนี้เนี่ยมาบอกข่าวร้ายใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้ลุงยักษ์ เก็บไว้ไหนอ่ะ
ในหมู่บ้าน
ตายนานยัง อ๋อ ลุงยักษ์เสียนานแล้วเหรอ
ใช่ แต่นานแล้ว
แล้วฝังแล้วใช่ไหม พี่ ไม่น่าล่ะทำไม ผมเนี่ยไม่เจอลุงยักษ์เนี่ยมาหาเลยนะครับก็เพราะว่า ลุงยักษ์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะ อันนี้ ไข่ไม่โกหกพี่ใช่ไหม
ไม่ได้โกหก
ทุกคน ไอ้ไข่น่าจะไม่โกหกหรอกนะครับเพราะว่า เรื่องแบบนี้มันไม่ตลก อันนี้ไม่ตลกใช่ไหม ไม่ลองคุยกันนะ
ไม่เก่ง
อ๋ออันนี้มาบอกข่าวร้าย โอ้พี่ เป็นข่าวร้ายจริงๆด้วยแหละ
แล้วพี่ จะมาเยี่ยมลุงยักษ์ไหม
ได้จะ อยู่ไกลไหมอ่ะ โอ้ทุกคนครับ ลุงยักษ์เนี่ยเสียแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำไงดี ทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อ แล้วโดนอะไรอ่ะ
โดน
ฮะโดนยิง ใครยิงอ่ะ ทุกคนครับ ผมทำใจไม่ได้นะทุกคน ทุกคนครับผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะ พูดอะไรนะ อันนี้จะกลับแล้วใช่ไหมไข่ ไป ก็ทุกคน ไอ้ไข่เนี่ยก็จะกลับนะครับ แล้วก็ฝนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะตกนะ เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยมามืดแล้วนะครับ ก็คือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะไอ้ไข่เนี่ยจะต้องรีบกลับไปใช่ไหมไข่ ต้องรีบกลับไปดูลุงยักษ์ใช่ไหม กลัวจะมีคนมาขุดไปเหรอ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่า แต่ว่าไอ้ไข่เนี่ยมันร้องไห้นะครับ เดี๋ยวเกย ทุกคน ก็เจ้าไข่จะต้องกลับไปแล้วนะ กลับดีๆนะไข่ เดี๋ยวจะไปนะ ไปทุกคน ผมก็ทำใจไม่ได้นะ เพราะว่าลุงยักษ์เนี่ย ผมทำใจไม่ได้นะครับ ก็ผมไม่รู้ละทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงต่อนะ ก็ไอ้ไข่เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ผมก็นั่งคุยนะครับ แต่ว่าพื้นที่ผมเต็ม โอ้โห แบบ ไม่น่าหรอ ทำไมไอ้เจ้าไข่กับลุงยักษ์เนี่ยผมไม่เจอนาน เพราะว่าที่ลุงยักษ์เสียชีวิตเนี่ย เพราะว่าโดนยิงนะครับ โดนยิงแบบไม่ทันตั้งตัวนะพี่ๆ ทุกคน ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วนะ โอเคทุกคน